ในนี้มันใหญ่ขนาด
สองคนผัวเมียมาปั้นน้ำเป็นตัว สั่งมาที่กัวบ่เดียวในตอ เอา แม่บัวคำจะมีละอ่อนกระซับว่ามาหัวสาว
โอ้ยสู
เอ็นดูเมียฮักเมียเปงเป็นขาเป็นแข้งเมียเฮานอนอายน้องแม่น้องแข้งกับปอปองน้องกับปอก็ไอ
โอ้ยสูลูกยากนั่งยากเดียวประเดี๋ยวเนี่ย
อ๋อเอ็นดูแม่บัวคำ อดเอาเตอกับเมียฮักกับเมียเป็นไอ้เขาจะอยู่ใกล้ๆตึงบอกไปตุงตึงบอกไปห้อยเพราะว่าพ่ออยู่ที่เป็นห่วง เมียงามน่าจะเกิดลูกจะต้องจะคานละนับวันนี้ลูกเฮาจะออก
กระซ้ำอุ้มต้องบ่มีไผเหมือน8 เดือน9 เดือนใกล้จะเกิดแล้วอะไรละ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 โอ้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 
อะ อะ อะ
โอ้ย
มึงอาลาลานี่เหมือนตอนเอาเข้าเนี่ยอาลาลาลา
มันก็เจ็บหน่วงมาแผ่วแอวบัดเดี๋ยวนี้แล้วหลายวันนักหนา
เดี๋ยว
สว่ามันลูกมันเต้า ลูกเฮานี่คงถึงเวลา นาเจ้าท่านนาจะเป็นบุตรีบุตตาจะเหมือนแม่เหมือนพ่อ
เดี๋ยวฟังเสียงมัน โอ้
ลูกเขาดิ้นสู
โอ้ดีนะมันเตะตีนพ่อมันอ่ะ
เออ มันแข็งแรง
มันแข็งแรงแม่จีบไว้ไทยไว้
ซ้ำลูกเฮามันก็ซ้ำแข็งแรงจะเกิดกะยำแรงกะยำเจ้าหน่อไอ ซ้ำมันกะจ้านใหญ่
มันเตะแหงเนี่ยมันดี
ใครหันหน้าลูก จริงๆมันจะเป็นพ่อใจก็มันจะเป็นแม่ยิงข้าได้ยินมันเต้นใส่โดดใส่
เกิดเตอเกิดเตอลูกจ๋าลูกจ๋าให้หันหน้าหันตาลูกน้อ
โอ้สูสูสูลูกเขาดิ้นเนี่ยมาสูโอ้
ยฮะ
ลูกเขาดิ้นสู
ฮะฮะฮะ
ลูกเขาดิ้นอะไรละละอะไรละละ
ฮะโอ้โห ลูกเอ๋ยลูกเอ๋ยลูกน้อยป่าเดียวและอีพ่อไข่หา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ละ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 
จะไปทรมานอีเม
อะไรละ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 
เจ็บต้องเจ็บใจตึงวานโอ้
โอ้ ย
ยนอ แม่นาวมาหัวสาวแม่บัวคำตึงลำบา
โอ้ละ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 สูโอ้ละละละมาตังหน้าแหมละโอ้ละละ
ก อันนี้มึงเจ็บปวดมาเจ็บไปอย่างน่ะ
เจ็บจะเกิดลูก
ว่าเดียวเติกลูกไปไหน พ่อจะขาดใจแม่เจ้า
โอ้ยสู
เอ็นดูเมียหักนั่นแล้วลูกก็ซ้ำจะออก เกิดมา มันตึงและจะถึงเวลาบาเดียวลูกเฮามันจะได้เก
อะไรโอ้ยมาใจเอาไม่ไปองกา
เฮ้ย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  เฮ้ย
อะไรอะไรลูกจะเกิดแล้วอะไรอะไรโอ้ยโอ้ย
เอาไปห้าละเดี๋ยวเนี่ย
มาใจโอ้ย
ไม่สีไพ่
โอ้ย
ไม่จ้างไม่ก่อนไม่จ้าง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 
มาใจไม่ห้องไม่จ้างมาเต้วลูกเขาจะออกแล้วข้าก็อย่าเกือบตาย
ไม่จ้างไปไหน
มันจะก่อนลายอย่ามาเจ็บโอ้
โอ้ไม่จ้างมาครับ
ยมันเจ็บแต่นะแม่สีพาย
โอ้ยมาแล้ว
ตายเจ้าละตาย
มาแล้วกับแก้มมาแล้ว
ประเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย มาเกิดเลยมาเกิดเลยมาเกิดเลย
ไอ้บ้า โอ้ยไอ้พวกเนี่ยโอ้ย ว่าเถอะโอ้ย ประเดี๋ยวนี้บอกห่วงตั้งหลังปะห้าขนำลูกพอจะเกิดโอ้ยไอ้นี่มึงพอจะพะเลิศลูกเขาอย่าเกิดมันบ่เอาอย่างสักอย่างไปห่วงยิ่งยากว่ะโอ้ย แถมกับไอ้ว่าเฮ้ยประเทศกูอยู่ตั้งหลังมาห้าขาดำมึงเมากินมากมาก กูอยากเกิดลูกเนี่ยโอ้ย
มึงจะเกิดมึงบอกข้างคนข้างคนเนี่ย
โอ้ โอ้ยนั่งมาตียัง
ไม่จ้า
ยัง
ไม่สิไพ่
ยังยังนี่ไหน
หมอตำแยหมอตำแย
โอ้ยเจ้าตาย
โอ้ไปเหี่ยงกองยางแม่ไม่จ้ามันมียัง
โอ้ย มึงจะไปมาเป็นอะไรอย่างไปก้องไปจับ
ฮะ
ก้ามึงสวะกูปั่นกระด้างลงไปเอาจิ้นย่างเนี่ยกูได้ข้าตายเด้อ โอ้ หัวกูนอกปืนเนี่ยประเดี๋ยวนี้ก้าตัวมึงอย่ากุ้มกันทำโชว์กูก่อน ไอ้นี่
กินยางมาแล้วแต่แก้วทำไมว่างเปล่า
โอ้ย เออ มาเดี๋ยวนี้จะเป็นตุ๊กเดี๋ยวก่อนไอ้บ้านมึงจะไปรบกวนแม่น้องเปิดนักก็เดี๋ยวเขาจะมาปอกิน
วาสนาของเฮาแม่น้องคงไม่มาเติม
เฮ้ย เพราะบัดเดี๋ยวนี้ระหว่างลูกกับเบียร์เนี่ยมึงจะเลือกเอาอันไหน
เออเดี๋ยวเอาลูกเกิดก่อนเนาะ
เออ
ลูกเกิดก่อนเนาะ
กูอย่าเพิ่งมึงเลือกบัดเดี๋ยวนี้เมียกับลูกกับเบียร์จ้างเดี๋ยวมึงจะเอาอันไหน
ตัวไปอู้อันไอ้ก็เรียกเบียร์กะ
อีแม่จะไปซุยมันเนี่ยอันกะ
เมียเฮ้ยเป็นยังไง
เอาเกิดลูกเนี่ยเอาเกิดลูกเอาเจ็บพอจะตายเนี่ย
อ๋อมันเจ็บยังไงน้ำเหลือตัวมันยังไง
รู้ ว่าข้าจะอุ้มท้องประมาณเกิดลูกเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยแม่แล้ว ขอบคุณครับ
มาตาย พ่อ เอาลูกเนี่ย หายใจ โอ้ย จัดมามึงเฮ้ยไม่ไปไผ่เอามาฮื้อมาเนี่ย โอ้
เสี่ยวหา
มึงเฮ้ย
เสี่ยวหา
หน้าอันอย่างอ้าวล้ำเหลือ
มึงเขา
ชงเหล้ามันอย่างมันแดงปะลึง
โอ้อันนี้
แก่เหลือหน้าตัวเก่าก่อน
แกเหลือหน้าคนชงไป5 ปีว่ะ
โอ้ย
มากลัวห้าบอกอิ่มผ่องพรรณ
อะยัง
มึงค่อยเกิดก็เกิดไปเลย
โอ้ไอ้ห่าเนี่ยเอากูมาเหี้ยนี่กันเนี่ยเหี้ยให้กูมาแล้วมึงก็บอกรับผิดชอบ
เอาเกิดไปเลยเกิดไปเลย
โอ้อีล่ำเหลือกูเกิดคนเดียวเหี้ยเด้อไอ้บ้า อีล้ำเหลือกูอยากเกิดคนเดียวเหียละพอแล้วกะอีแม่
มาเลยมาเลย
ไอเนี่ยมึงดูบ่มีความร่วมมือเปาะ เออ มากองงามนี่เปิ้นเลี้ยงดีอย่างอี้ล่ำเหลือ
เหมาะได้เฮ้ย
มากองงามนี่เลี้ยงดีล่าตำล่าล่าหีเหี้ยกันง่างเนี่ย เฮ้ย
เบิ่งกะลำไป รถพระน้อยกำลังมาฮะนะ
กูไปโหยายแกตากูที่มีตั้งหัวละ รถไถกูเบนหน้ามาตั้งเนี้ยกูไม่ได้หันตั้งนั้นอ่ะ กูไปหูได้ว่าพระน้อยจะมาแม่ก็มาแบบจับมือจับยามอ่ะโชเฟอร์อ่ะ มาส่งตอนเนี้ยแบบเป็นยัง
มาจอดบ่เลิกหุ่นแหม
สู